สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนะคะ เอ่อ หม้ออบ หม้อทอดแบบ ไร้น้ำมันนะคะ ของ smarthome นะคะ อันนี้นะคะ หม้อก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะที่ Big C อะค่ะ จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะอันนี้เหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เปิด เปิดออกมาก็จะมีคู่มือ คู่มือของ หม้ออบ ลมร้อน ก็คือหม้อทอดที่เรารู้จักกันหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ นี่ไง เจ็ดฟังก์ชันนะคะ ไม่ว่าจะทำเฟรนช์ฟราย สเต็ก กุ้ง เค้ก ไก่ เนื้อ หรือปลาได้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นคู่มือเรานะคะ เปิดออกมานะคะ ก็จะมีใบรับประกันด้วย มีคู่มือแล้วก็ใบรับประกันนะ โอเค แทนแทนแทน ว้าว ว้าว อึ๊บ โอ้โหย ทึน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 